สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ครับอยู่กับฟรังโก้ครับ อยู่ที่นี่เลยครับ ที่สถาบันการบินพลเรือนครับ และวันนี้ครับเห็นบรรยากาศที่ดูแปลกตาไปไหมครับ ค่อนข้างจะแปลกตาไปเนาะ เพราะวันนี้ครับสถาบันการบินพลเรือนของเราครับ เรามีกิจกรรมดีๆ มานำเสนอครับ นั่นก็คือกิจกรรมนี้เลยครับ โครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านการบินครั้งที่ 1 ครับ หรือเรียกว่า Safety Innovation นั่นเอง ซึ่งงานในวันนี้ครับเราไม่ได้มีเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น แต่เรามีถึง 3 วันนะครับ ซึ่งในวันแรกครับคือวันที่ 7 กรกฎาคมครับจะเป็นบรรยากาศในรูปแบบของการอบรมผ่านระบบออนไลน์ครับ และวันนี้เป็นวันที่ 2 ครับ น้องๆที่ร่วมกิจกรรมทั้งหมดจะต้องมาเข้าร่วมเวิร์กช็อปกับพวกเราครับ และพรุ่งนี้ครับวันที่ 12 กรกฎาคมครับจะเข้าสู่ช่วงของการนำเสนอและประกาศผลครับสำหรับบรรยากาศในวันที่ 2 จะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโก้เข้ามาดูด้านในกันเลยครับ ตามเลยครับ เอาละครับ และตอนนี้ครับโก้กำลังพาทุกๆคนครับมาดูภาพบรรยากาศการทำเวิร์กช็อปของน้องๆในวันที่ 2 ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาทำเวิร์กช็อปกันไปถึงไหนแล้วครับ ตามโก้มาเลย ตัวแทนจากกลุ่มอัลฟาครับน้องเจมส์ครับ สวัสดีครับน้องเจมส์ครับ
สวัสดีครับครับ
น้องเจมส์กลุ่มอัลฟาตอนนี้ได้รับหัวข้ออะไรครับ
เป็น Aircraft Manufacturer นะครับก็คือผู้ผลิตของเครื่องบินเนาะก็คือผมมองว่าตอนเนี้ยเครื่องบินที่มีการนกชนนะครับมันจะมีการยุบและแตกสลายง่ายมาก
ครับ
ใช่ผมเลยมองว่าผมจะหาวัสดุทดแทนที่มีคุณสมบัติคล้ายกันแต่ว่าแข็งแรงขึ้น มาใช้ใช่แล้วตอนนี้ก็คือมีการแบ่งงานกันเรียบร้อยแล้วในการทำในกลุ่มข้างหลังครับ ใช่ก็คือผมจะใช้วัสดุทดแทนที่ คล้ายกันและมีน้ำหนักเท่ากันมาทดแทนครับผม
ตัวแทนจากกลุ่มบาโวครับ สวัสดีครับน้องบิลลี่ครับ
สวัสดีครับ
เอาล่ะน้องบิลลี่ตอนนี้กลุ่มบาโวเราได้หัวข้ออะไรครับ
ตอนนี้พวกเราได้กลุ่มBravo นะครับ ได้หัวข้อ Air Operator ครับ อย่างแรกเลยพวกเราก็ช่วยกัน brainstorm ว่าแบบจะเอาหัวข้ออะไรกันบ้าง แล้วตอนนี้ก็ตัดออก ตอนนี้ก็เหลือ 3 หัวข้อแล้วก็ เรดาร์ตัวจับนก
อ่าฮะ
ครับ แล้วก็พวกreport การ report ของสนามบินของ airline อะไรประมาณนี้ครับ
ก็ตอนนี้กำลังได้และได้ปัญหาหลักๆมาแล้ว3 หัวข้อถูกไหมครับกำลัง
ใช่
discuss กันอยู่ว่าเราจะเลือกอันไหนถูกไหมครับแล้วก็จะมาหาวิธีการจัดการหรือมาคิดค้นนวัตกรรมถูกต้องนะครับ
ใช่ ใช่ ครับ
ตัวแทนจากกลุ่มชาลีครับ
ครับ
น้องทัศน์ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กลุ่มชาลีครับได้ในหัวข้ออะไรครับ
ได้ของ ATC ครับ
แล้ว
Air Traffic Navigation Service ครับ
Air Traffic Navigation Service นะครับ
ใช่ครับ
และตอนนี้กลุ่มชาลีการทำงานเป็นยังไงบ้างไปถึงไหนแล้วครับ
ครับตอนนี้ก็มีการปรึกษากับ พี่คิวนะครับ SME ของเราแล้วก็มีการปรึกษากับอาจารย์ประจำกลุ่มด้วยครับถึงเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในการทำงานของ ATC อะครับว่าเกิดช่องโหว่หรือว่ามีความทำงานยากลำบากตรงไหนบ้างครับเราก็จะนำนวัตกรรมมาปรับใช้แล้วก็มาช่วยให้การทำงานของ ATC ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ
ตัวแทนจากกลุ่มเดลต้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะใบตองนะคะมาจากสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะจากกลุ่มเดลต้าค่ะ
นะ
คือตอนนี้นะคะกลุ่มเราได้เป็นหัวข้อ General Aviation ค่ะก็คือเป็นการบินทั่วไปนะคะตอนนี้กลุ่มเรากำลังระดมความคิดค่ะอย่างที่เห็นข้างหลังเลยนะคะก็คือดูจากหัวข้อที่1
ครับ
2 3ค่ะแล้วก็ระดมความคิดกันแล้วก็ตอนนี้กำลังจะสรุปว่ากำลังจะทำเป็นนวัตกรรมอะไรพูดถึงปัญหาการแก้ไขปัญหาแล้วก็ภาพรวมค่ะ
อืม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออุ้มนะคะ มาจากสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นตัวแทนของกลุ่ม ECHO นะคะ หรือว่า Airport Operator ค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะในกลุ่มของเราก็กำลังวิเคราะห์เกี่ยวกับด้านของปัญหานะคะของ Airport แล้วก็กำลังช่วยกันหานวัตกรรมว่าเราจะใช้นวัตกรรมอะไรในการที่จะมาช่วยในส่วนนี้ค่ะ
ตัวแทนอีกหนึ่งกลุ่มครับคือกลุ่ม Foxtrot ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสมฤทัยขวัญอ่วมนะคะ ก็มาจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้อง
แครอทค่ะ
น้องแครอทนะครับ น้องแครอทครับ ตอนนี้กลุ่ม Foxtrot ของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้กำลังระดมความคิดกันค่ะกำลังเลือกโปรเจกต์ขึ้นมาเพื่อที่จะเลือกเอาแค่หนึ่งโปรเจกต์อะค่ะ ว่าเราจะสานต่อ detail ยังไงได้บ้าง
แล้วตอนนี้คิดว่า1โปรเจกต์นั้นเราสามารถเลือกได้หรือยังครับว่าเป็นหัวข้ออะไร
ตอนนี้เริ่มมีแนวโน้มสักหนึ่งโปรเจกต์แล้วค่ะ ก็กำลังฟังความเห็นของเพื่อนๆว่าเราจะลง detail ในหัวข้อนั้นยังไงให้มันแบบต่อยอดได้มากที่สุดค่ะ
ตัวแทนอีกหนึ่งกลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มกอล์ฟนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อ I am ค่ะ มาจากตัวแทนของกลุ่ม Golf นะคะ ก็จะเกี่ยวกับกลุ่ม MRO ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังถกกันเรื่องเข้าระบบอะค่ะว่าจะทำยังไงให้การซ่อมตัว Engine เนี่ยนกไปบินชน Engine ใช่ไหมคะ หัวข้อของพวกหนูก็จะพยายามพัฒนาระบบเนี่ยให้มันดูมีความเสถียรมากขึ้น หรือว่าการอบรมบุคลากรทางการช่างอะค่ะให้แบบว่ามีความรวดเร็วในการทำงานค่ะ
อ๋อ
Well, I beat the drum and hold the phone.
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มอัลฟานะคะหัวข้อของเราเนาะคือ Aircraft Manufacturers ค่ะ รู้สึกว่าเวลามันเดินไปค่อนข้างเร็ว แล้วก็อาจจะมีตะกุกตะกักบ้างเล็กน้อย ก็มันก็เป็นไปด้วยความตื่นเต้นนะเนาะ แต่ว่าพวกเราก็พยายามเตรียมตัวกันมาอย่างดีที่สุดค่ะ แล้วก็พยายามที่จะใส่ใจในรายละเอียดทุกๆรายละเอียดค่ะ อะไรที่พวกเราพยายามหามารวบรวมข้อมูลมาก็อยากให้ทุกท่านได้ทราบอะไรตรงนี้ด้วยอะค่ะ
I'm ready to play today.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราจากกลุ่ม Bravo นะคะ Air Operator ค่ะ ก็หมดตื่นเต้นแล้วแต่ว่าตอนที่ได้present เนี่ย พวกเราก็พยายามที่จะให้ข้อมูลให้ได้มากที่สุด เปรียบเสมือนเรากำลังสร้าง innovation ใหม่ๆ ให้กับสังคม เช่นเดียวกันกับเหมือนเราเข้าไปอยู่ในอุตสาหกรรมการบินนี้แล้วจริงๆอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าหลังจากที่ได้present แล้วก็รู้สึกโอเคมากๆ ที่ว่าเราได้รับข้อเสนอแนะที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆ ในอนาคตถ้าเราได้เข้าไปทำงานในวงการการบินนะคะ
Say, hey, Willie, tell the cow and Joe DiMaggio.
สวัสดีครับ กลุ่มของผมนะครับก็เป็นกลุ่มชาลีนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็ทำนวัตกรรมที่ชื่อว่า AXS นะครับ Artificial Intelligence Camera System นวัตกรรมนี้นะครับเป็นนวัตกรรมที่เป็นเกี่ยวกับกล้องในการตรวจจับสิ่งมีชีวิตอยู่บนรันเวย์นะครับอำนวยความสะดวกให้กับ ATC ได้มีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับความรู้สึกหลังจากที่ได้ไปนำเสนอเมื่อสักครู่นะครับก็รู้สึกค่อนข้างกดดันเลยครับตอนรอเตรียมขึ้นนะครับเหงื่อออกมือเต็มเลย พอหลังจากที่present เสร็จนะครับค่อนข้างที่จะรู้สึกโล่งแล้วก็ได้รับความรู้คำแนะนำจากท่านคณะกรรมการมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มเดลต้านะครับ ช่วงแรกเนี่ยเราค่อนข้างกดดันมากเลย เพราะว่า กลุ่มอื่นๆเนี่ยค่อนข้างจะนำเทคโนโลยีมาจัดจ้านมาก แต่ว่ากลุ่มของเรานะครับค่อนข้างน่ารักใช้เทคโนโลยีที่เห็นภาพได้ง่ายนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจมากที่กรรมการตอบรับดีครับ
A homemade bat and a brand new Pair of shoes. You
สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม
Echo ครับ
พวกเรากลุ่ม Echo นะครับ ก็เมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการ present อันยากลำบากของเรานะครับ
ระหว่าง
ครับ ก็มีความตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับ ก็ได้รับความรู้เนาะเมื่อกี้
ก็ได้ความรู้เยอะเลยจาก
เราก็ได้เห็นมุมมองที่เรา
ใช่
ไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะจาก
ได้คอมเมนต์จากอาจารย์แบบมากมายที่แบบเพิ่มเติมจากแอปเราที่เราไม่ได้ทำมาเราพลาดตรงไหนไปใช่
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นมุมมองอื่นๆที่เหมือนเป็นความรู้เสริมให้กับพวกเราเนาะ
ใช่ครับ
พวกเราเรียนมาเนี่ยบางทีก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดเนาะแต่ได้รับคำแนะนำกับ จากทาง SME หรือกับทางคณะกรรมการนะครับ มันก็เป็นประโยชน์แก่พวกเรานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางสบพที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Today, put me in, coach.
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นตัวแทนจากกลุ่ม Foxtrot ค่ะ ซึ่งเมื่อกี้เราก็ได้ทำการ present ไปแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากๆค่ะ แต่ว่าคณะกรรมการตอบรับดีอยู่ค่ะ แล้วก็ได้คำแนะนำเพิ่มเติมจากที่ present ไปค่ะ ก็จะเก็บไปพิจารณาแล้วก็เอาไปพัฒนาเพิ่มเติมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
The sun came out today. We're born again, there's new grass.
กลุ่มกอล์ฟนะครับ ได้หัวข้อMRO Maintenance Repair and Organization นะครับ ทางคณะกรรมการได้ข้อแนะนำต่างๆ Innovation ของเราที่ได้นำเสนอในวันนี้ครับ มีคณะกรรมการท่านหนึ่งที่เป็นกัปตัน เขาได้บอกปัญหาของ airline ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับ airline นั้นมีอะไร แล้วก็ให้กลุ่มผมนำไปปรับปรุง Innovation ที่นำเสนอภายในวันนี้ครับ
Today, put me in, coach. I'm ready to play today. Look at me, I can be center field. Well, I spent some time in the mud real night, watching it from the bench. You know, I took some lumps when the mighty K struck out. So say, hey, Willie, tell the cow and Joe DiMaggio, don't say it ain't so, you know the time is
ก็เป็นกิจกรรมที่สนุกมากเลยค่ะ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็ทำความรู้จักกับเพื่อนๆต่างมหาลัย แล้วก็ได้รับความรู้เต็มเลยค่ะ
ดีใจเนาะเพราะว่ามาหาประสบการณ์ใหม่ๆ ทั้งของทางสบพเองและต่างๆนะครับแล้วก็ได้มาเจอเพื่อนใหม่ทำโครงงานรูปแบบใหม่ในต่างๆ ที่มาพัฒนา innovation และต่างๆทำให้พวกเรามีความสุขแล้วก็มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้านใหม่ๆ มีหา connection เกี่ยวกับทางอาจารย์หรือทางสายการบินได้มากมายเลยครับขอบคุณครับ
ได้ความรู้เยอะมากๆ แล้วก็ได้มีการแบบแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันกับเพื่อนมออื่นครับ
ได้ประสบการณ์ด้วยเนาะ
ใช่ได้ประสบการณ์ใหม่เข้ามาด้วยครับ
ดีใจครับที่ได้ความรู้ใหม่ๆ นอกเหนือจากที่มหาลัยเคยสอนนะครับ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนต่างองค์กรครับทำให้เรามีความรู้ไปประกอบในวิชาของเราได้จริงครับ
ได้ความรู้ใหม่ ๆ ค่ะ ได้เจอเพื่อนต่างสถาบันค่ะ ได้รู้อะไรที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เคยรู้ ไม่เคยได้มีในประสบการณ์ในห้องเรียนนะคะ ได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆ
Pair of shoes. You know, I think it's time
ค่ะสำหรับกิจกรรมที่สถาบันการบินพลเรือนได้จัดนะคะ บอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่จริง ๆ แล้วทางด้านอุตสาหกรรมการบินของเราเนี่ยทางด้านการศึกษาเนี่ยไม่ค่อยมีจัดกิจกรรมใน way นี้เท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีการเชิญ guest ไปบรรยายพิเศษ แต่การจัดกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลย เราได้เห็นมุมมองของนักศึกษา ได้เปิดโอกาสให้นักศึกษาที่เกี่ยวข้องกับทางด้านอุตสาหกรรมการบินเนี่ยได้มาใช้โอกาสของตัวเอง แล้วก็ใช้ความรู้และมีเวทีให้เขาได้แสดงความสามารถ ซึ่งจากที่ได้ถามเด็กๆนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยเขามีความสุขแล้วก็สนุกได้มีเวทีในการที่จะได้โชว์ศักยภาพของเขานะคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆค่ะ และก็อยากจะให้มีการจัดกิจกรรมเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่าอยากจะให้มีทุกๆ ปีเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เยี่ยมยอดมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมการบินของเราให้เด็ก ๆ ได้เห็นถึงความสำคัญของอุตสาหกรรมการบินเราด้วยค่ะ
สถาบันการบินพลเรือน ในฐานะหน่วยงานหลักในการพัฒนาบุคลากรด้านการบินของประเทศไทย ดังวิสัยทัศน์ของสถาบันการบินพลเรือนที่กล่าวว่า เป็นศูนย์กลางแห่งความเป็นเลิศด้านการบิน โดยมีคุณภาพและมาตรฐานระดับสากล เพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมการบินของชาติและภูมิภาคอาเซียนและเพื่อเป็นการเน้นย้ำความเป็นศูนย์กลางการผลิตบุคลากรด้านการบิน และการนำเครือข่ายด้านวิชาการจากหลายหน่วยงานเข้ามาขับเคลื่อน ความเป็นสถาบันเฉพาะทางด้านการบินให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามที่ตั้งไว้ทุกประการขอขอบคุณค่ะ